ว่าเป็นไปได้ไหมที่ตาเดียวจบ
ไม่ได้
เป็นเป็นไปได้เราเก่ง
ตอนนี้อย่างน้อยเราก็สำรวจแมปแล้วไอ้เหี้ย
กูว่าต้องมี
เราเก่ง
กว่าจะรู้แมปกว่าจะอะไร
เราเก่ง
เก่งเหี้ยอะไร
จริง
เอา
มีคนสวดอะไรอยู่ไม่รู้
ไหน
กำลังไปอ่ะ
นะอย่าเพิ่งกดนะพวกกูยังไม่เห็นเลย
เฮ้ย เดี๋ยวไม่เดินสำรวจดีๆก่อนนะอ่ะไป
เฮีย The
ก็ไม่
ไปไป
Forest
ก็อย่าเพิ่งกดไง
The Forest เฉย
<laughs>
ซาร่าเปล่าวะไม่ใช่ดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
เอ้า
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 อะไรอะ
เอาใครอะ
ขอโทษ
ไอ้ไหน
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยหรือเพราะกูเดินเข้าไปวะ
เอาเฮียเรียบร้อยผีเล่นแล้ว
เข้าเขตเมื่อกี้ไง
ซาร่าเหรอ อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
หายแล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ
ดี
อะไรอะเก็บอะไรไป
กระหล่ำ
ไอ้มันคืออะไร
อะไรกระหล่ำปีเหรอหินเหรอ
ไข่
อย่าบอกนะเก็บไข่แมงมุม
ไข่แมงมุม
ใช่ใครมุม
โอ้โห
ไม่ไอ้เหี้ยมึงดูท่าคานดีนะไอ้สัตว์ไม่ไม่หงายไม่หงายหน้ามาแทนไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมัน
ถ้าหงายหงายหน้ามาแทนคือกูร้องไห้นะไม่เล่นแล้วได้ยินเป็น
มันเป็น
พ่อมึงอะ
<laughs>
แมงมุมเอ้ยเอ้ย
หงายเนี่ยอุ๊ย
ไม่มีอะไรให้อ่านมั่งเลยเหรอวะ หรือเรายังสำรวจไม่ทั่ว
มีมีมี
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมเมื่อวาน
นี่คือเริ่มเกมแล้วนะ
เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ใช่
เรา
หืม
เมื่อวาน
ยังไม่รู้เลยว่าเป็น
อ้าวอ้าว
โอ้ย
ไงอ่ะ
อุ้ย
เหี้ยเอ้ยมึงดักทำไมเวร
มึงดูดิตัวโคตรใหญ่เหี้ยแมงมุมตัวโคตรใหญ่
นี่ไหนวะ
เหมือนด้านล่างเลยไก
ไอหมา
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยโดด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 อีเหี้ย
โดนโดนแล้วเหรอ
ไม่โดนไม่โดนเอาเฮียกูอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เขาโดดมาหมดแล้ว
ไอสัตว์ เขาพวกมึงโดดแต่กูโดดไม่ได้ไงยิบหายทิ้งเลย
ไกด์ไกด์ไกด์
แต่ที่จะรอตันกันก่อนไม่รอเลยโดดกันเลยยิบหาย
ขอโทษ
ก็คุยเห็นไอ้ไกด์มันวิ่ง
อยู่ไหนวะ
กูจะล้าง กูจะล้างกันนะ
แต่ตอนมันจับกูอะหน้ามัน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 ไม่เขย่าเว้ยแต่ก็น่ากลัวอยู่ดีดิ
ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วดาบอาจจะหมายเลขสี่ได้หาหาหมายเลขสี่กัน
ห้องใหม่แค่สี่ก็อยู่เลขชั้นบนดิ
ทำไมยังหากุญแจไม่ครบเลยวะ
ใช่
มันเพื่อนหลังกูหลังกูหลังกู
โอ้ตกใจ
ไหนครับอ่ะอ่ะ
หลังกูก่อนหลังกู
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วโอ้โหโคตรตีน
โว้ ย
ไป
ชั้นสองกูไปชั้นสองแล้วเด้อโชคดีชั้นสองกูหาหมายเลขสี่ก่อนไอ้เหี้ยยังไม่ได้เปิดเลยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนกูโดนโดนโดนปะวะ
ไม่โดนกูกูจะโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหากู เฮ้ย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 ช่วยกูด้วยช่วยกู
ได้เปล่าได้เปล่าทันอยู่ทันอยู่
ไปไปทันแล้วไอ้เหี้ยกูโดดลงกูโดดลงครับโดนกูจุกไปดิไอ้เหี้ยโดนกูจุกไปดิ
ไปไปไป
หมายเลขสี่อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้กูจุกอยู่
มันมีเลขอยู่ มันมีเลขอยู่ ดู
กูรู้ว่ามันมีเลขจะหาเจอหรือเปล่า
อยู่ชั้นบน ห้องหมายเลขสี่
พัก ไกลไกลไกลดิ
ว้า กูจะโดน
ไกลหลังกูไกลกูติดไกลไกล
อยู่ไหน
รู้
ไกลหลังกู
ไอ้ไก่
ไกลไกล
โดนดังโดนแล้วเหรอ
ไกลหลังกูไกลไกลหลังกูช่วย
ว้า
น่า
กูด้วย
โดน
กลัว
กูโดน กูโดนกูโดน
ไกลกู
เฮ้ยกูจีแล้วกูจีแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยกูวิ่งกูวิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งล่อมาหากูไอ้เหี้ย
ไอ้สัสไม่ช่วยกันเล
กู เฉยๆก็วิ่งมา เขาทำเขาทำเขาทำไอ้เหี้ยเขาทำ อุ้ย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 เหี้ย
โอ้ เฮ้ยแมงมุมก็ตาแดงแมงมุมก็ตาแด
เออ ยี่แต่จุ๊มันดีว่ะจุ๊มันดีกูชอบ
ง
โอ้ยเอ้ยกูว่ากูอยู่เฉยๆไอ้เหี้ยใครแม่งลากกูมาไว้
กูเลย กูเสียวหลังมากเลย
ใครลนเนี่ยเหี้ยจีจีไม่โดนมึงจีแมงมุมไม่
กู กู
จีมึงจีแมงมุมไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ยสิบกะโหลกโดนเลยสิบกะโหลก
มึงจีแมงมุมไม่โดน
ไฟกูหมดไฟกู
มึงจีเลยไอ้เหี้ย
แล้วไอ้เหี้ยหายฮันแล้วมั้ง
หมด
ไอ้เหี้ยมันหลัง เกินผิดอ่ะ
เหี้ยโคตรหล้อนไอ้สัตว์เมื่อกี้ถ้าถ้ามึงโดนมันจับอ่ะกูบอกเลย
โอ
กลัว ไอ้นี่เขียวสองบ่อ
เฮ้ยกูติดนะ
มันมาตามกูวะ
แย่เด้อแย่เด้อ
มันตาม
โอ้ย
มันเขียวสอง
กูวะ
ผมผมผมแย่ผมแย่เออเออ
บ่อ โอ้เทเกอร์เอาเปิร์กไอ้ด้านบาวิ่งปลาดเลยเพื่อนกู
ผมอยา
เออผมแย่ผมแย่
อยากได้ perk อันสุดท้ายอ่ะ
ผมอยา
อืมอืมตรงนี้ตรงนี้แย่ตรงนี้แย่จริงตรงนี้แย่จริงเพื่อน
ถ้า วิ่ง วิ่งวิ่ง
ผมยาช่วยกูด้วยอยู่ออนเซ็นนะผมยา
วิ่งไวอยู่ <laughs>
แล้วไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
นายบอกว่านายอยู่ออนเซ็นอย่างนั้นเหรอ
กูก็อาบบ่อพิษเลยดีนี่
นายอยู่ด่านญี่ปุ่นนะมึงลองพูดภาษาญี่ปุ่นดิเผื่อมันจะเข้าใจอ่ะ
โกเมนาไซ
หุย
โอ้ยหลังกูช่วยด้วยจีจีหันหันมาจีหันมาจีให้กูหันมาจีให้กูหันมาจีให้กูไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งรีบวิ่งไอ้
อื้อ น่ากลัวน่ากลัว
โอ้โห
วิ่ง
เฮ้ยนี่กูจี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 แล้วกูจีจีกูจีเองกูจีเองไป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 กูจีไปวิ่งไอ้
กูกูไม่ได้ตาย กูไม่ได้ตาย กูไม่ได้ตาย
สวยน้องสวยน้องสวยสวยน้อง
ไฟหมดแล้ว ไฟกูหมดไฟกูหมด
ไปกูหมดแล้วไอ้เหี้ยใครใครจะจีพูดพูดเลยนะไอ้สัตว์คนอื่นจะได้ไม่นี้
เฮ้ยเฮ้ยไฟใครเหลือบ้างแล้ว
กูกูหมดแล้วไอ้
เฮ้ย
กู
เหี้ยกูหมดแล้วกูจีไม่จีแล้ว
กูเหลืออยู่เหลืออยู่รีบวิ่ง
ไฟเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
มึงหันหลังกันมาบ้าง
ไอ้เหี้ยใครใครไฟกระพริบคือมึงเรียกเพื่อนข้างหน้าเลย
วิ่งไม่คิดชีวิตอะ
หันมาจีให้กูด้วยหันมาจีให้ด้วย
เฮ้ยโอ้มึงก็วิ่งกันไวจังแล้ว
มันมีห้องไหนอีกวะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มันมีห้องอันไหนที่มันหลบได้อีกวะไอ้เหี้ย
อ้าว มา
ไอ้อยู่ริมเกินระวังมันไม่ทันเนาะ
ไม่มา
มาแล้ว
มามา
สิหมา
โอ้โหน่ากลัว
จีจีจีไอ้จีพร้อมกันดิมึงพูดดิเหี้ยใครจะจีอ่ะ
ไม่เป็นไรมันต้องจีลุมกันอยู่แล้วมันต้องลุมอยู่แล้ว
ไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้ว ไปแล้วไอ้เหี้ยเจอ
ไม่มีจีคนเดียวก็ได้มันมันมันไม่ได้ซ้อนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยหลังกูหันมาหน่อยหันมาให้หน่อย
โกเมนาไซโกเมนาไซโกเมนาไซ
เพื่อนหันเพื่อน
อย่าไปเตะ
เพื่อน
อย่าไปเตะกูนะตาย
ไฟไฟกูไอ้ไฟไฟกูก็พริบไฟกูก็พริบ
อย่าไปเตะกูนะตาย
โกเมนาไซ โกเมนาไซ
โอ้โหมึงก็ทิ้งกันเลยเนาะไอ้
กูเรียกแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยไกลวิ่ง
อย่าไปเตะ
ทุเรศทุเรศทุทุเรศว่าก
อย่าไปเตะ
โกเมนาไซโกเมนาไซ
ขอโทษนะแต่แต่ตัวนี้ไม่ได้จริงๆ
วิ่งวิ่ง
สองแล้วสองไอ้เหี้ยชั้นสองอุ้ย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 
กูกูโดน กูโดน
ยังยังยังเฮ้ยมึงหันมาดิมึงหันกันมาดิ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยกู
เออไปต่อ
โกเมนาไซโกเมนาไซ
โอ้ยเหี้ยตัวเล็กไอ้เหี้ยกระโดดกระทืบมันดิกระทืบมันเหยียบมันดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
กูวิ่งกลับมาที่เดิมอีกแล้วได้เหี้ย
ไฟไฟกูจะหมดเด้อ
กู
ทางทันทางทัน
เออเอามาข้างนอกเอามาข้างนอกก่อนไอ้เหี้ยเอามาข้างนอกเดี๋ยวๆอ่ะกูอยู่กับใครไอ้เหี้ยหัวทองเลย ไอ้เหี้ยมึงอยู่ผิดคู่แล้วมาอยู่กับกูไอ้เหี้ย
แม่งมาอ้วก
ล้างล้างล้างเลยล้างเลยใครมีอีกไหมเนี่ย
กูเป็นไซกูเป็นไซ
อย่าไปติดกูจะใส่
ตัวเล็ก คนดำหน้าก็ซับปิดเลยไม่หันมาเลยอ่ะ
ล้างล้างล้างรอไว้ได้ใช่ไหม
คนหลังว่าจะหันไปสู้ก็หันไม่ทันแหละ
เราล้างรอได้ใช่ไหม กูตีเอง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 ไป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 
เคกูเป็นไซ
อ่ะปล่อยก็วิ่งเลยปล่อยกูก็วิ่ง
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ปล่อยกูปล่อยงั้นงั้นปล่อยไม่ได้
เลย
เฮ้ยหันมาจีกูด้วยหันมาจีหันมาจีกูด้วยไอ้เหี้ย
มึงบอกปล่อยใช่ไหมขึ้นชั้นสองชั้นสอง
First try ได้ไหมอ่ะอ้าว
ขอโทษ
first first try win first try ได้ไหมอ่ะ
หันมาจีกูด้วยไอ้เหี้ย
หืมหืม
เพื่อนกูติดพิษแม่ง เป็นเพื่อนมันมา
หืม
เพื่อนมากู
กูไม่เยอะ
หืม
วิ่งก่อนนะกูวิ่งก่อนนะ
หืมหืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิ่งมาทางยาวทางยาวทางยาวไอ้สัตว์ทางยาวโอ้ยตี
อุ้ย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 
ตันให้แล้วตันตันอยู่ตันอยู่
ตีตี เหี้ยวิ่งหนีกันทั้งคนเลย
ไปไปไปต่อกูเลขสี่กูไม่ต้องได้แล้วกูลงแม่งเออ
เฮ้ยโดดลงโดดลงแล้ว
กูไม่ได้ไซกูไม่ได้ไซ
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีไก่ตัด โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปเก็บจีไว้เด้อเก็บจีไว้พวกมึงอะ
โอ้แมงมุมโคตรกระจอก
เอาเหี้ยกลับ
กูเหลือครึ่งหลอด
เลยว่ะ
ที่เดิมอีกแล้วที่เดิมอีกแล้ว
กลับมาที่เดิมอีกแล้วขึ้นชั้นสอง
เบื่อหน้ากูแล้ว
โอ้โห
เร็วๆ เฮ้ยไปขึ้นชั้นสอง
จะเอา ออนเซ็นเบื่อหน้ากูแล้วมั้งเนี่ย
ก็วันไล่มันจะให้ขึ้นไงเนาะ มันไล่อยู่อ่ะ
ยี่กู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 เป็นไซแล้วมันยังมาตามล้างควานกูอยู่นะ
เพื่อนอยู่ไหน
พี่ต้องแป๊บ
กูอยู่ชั้นสอง คนเดียวไฟฉาย
อยู่ชั้นหนึ่งตรงนั้นเข้าหนังเข้าหนัง
ก็หมด
ไปเข้าไปหามึงเข้าไปหามึง
เฮ้ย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 
กูวิ่งผิดทางกูวิ่งผิดทาง
ไฟฉายกู
เข้าไปหามึง
กูวิ่งผิดทางกูวิ่งผิดทาง
ไฟฉายไฟฉายกู ไฟฉายกูทุบอยู่ที่
โอ้ย หลังกูโดนกูโดนแน่กูโดนแน่
มาเขาช่วยจีให้เขาจีให้เขาจีให้
กูโดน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 
อุ้ยมันมันทำมัน
โดนกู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 เอ้ยเอ้ยมาตามกูใหญ่เลยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งน้อง
แกรอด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  แกแกรอด
อยู่ไหน
น้อง
เฮ้ย
อยู่ไหน
ไกด์หลังไกด์ช่วยกูก่อนไกด์โอ้ย
เอาเนี่ย
เฮ้ย
โอดโอด
อ๋อโดนแล้วเหรอ
โอ้ย โอ้ยเกิร์ลวิ่งไปไหนไม่รู้
หลงหลงแมปอะหาไม่เจอ
ก็มัน ก็มันหลุดทางกันน่ะ
ข้าวโดนแล้วเหรอกูกูมีกู
โอ้ ย
เมดคิโตะ
ถ้าพูดถึงนาฬิกาทรายแล้วก็นะ
ตอนกูคานนะเสียง
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เท่
ถ้าพูดถึงนาฬิกาทรายแล้วก็นะ
กูก็ถือนาฬิกาอยู่ดิ
กูถือเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลักหลักหลักเอ้ย
ว้ายโอ
โทษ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 
้
ดีบายดีบายมีดีบายมี
ไม่ ไม่ไม่สั่นพ่อมึง <laughs> นี่ไม่สั่นเหรอ
อ้าว
นี่สั่นแบบสั่นเป็นอะไรเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเฉยๆอยู่
ครับโอ้ยเอ้าทำไมีทางมันปิดทางด้วยใยไว้ด้วยอ่ะ
บีบาย บ
ทำไมไม่มันจะมีรูสักรูหนึ่งที่มันไปได้อะ สามห้องสี่อยู่ไหนวะไกด์
Hey, buddy, I think you got the wrong door. The leather club's two blocks down.
กูคนจริงกูคนจริงไอ้สัตว์คนจริงกูคนจริง
ตรงไหนวะ
ห้องนี้รูปลูกตาด้วยเอ้ยนายอย่าเฮ้ยมันหลบคนเดียวไอ้สัตว์ออกมาไอ้นายมาช่วยเพื่อนก่อน
เออเออ โคตรกูโคตรเห็นแก่ตัวไอ้เหี้ยชุบเยอะเกินเสร็จแล้วก็หนีเข้าตู้อะ
ปรับแมงมุมก่อน
โกเมโกเมนาไซกูเมนาไซ
ออกมาล้างก่อนแล้วกันถ้างั้น
กูเมนาไซ
กูพากูพามาเจอด้วยข่าวเวลาก็กูพามาเจอด้วยสวัสดีครับ
อย่าอย่าอย่า
ไปแล้ว ไปแล้ว
อย่า อย่าโอ้ยนี่ไง
เกอหลังเกอหลัง
โกเมนาไซ
โหได้ชิปเมนต์เลย
บอกอยู่พามาหลังไอ้เหี้ย
ก็เสียดายอ่ะ
พยายามพยายามจะล้างอยู่ หาลูกน้องว่ะ
ไป ยากกว่าลูกน้องนี่แหละ
เดี๋ยวที่หลังกูเอาลูกใครที่หลังถ้าไปดีๆเอา perk เอาลูกน้องช้ามาเอง
<laughs>
ไปไปด้วยกันไป
โอ้โห
ถ้ารวมกันมันได้กี่เปอร์เซ็นต์วะเฮ้ย
โอ้โห
ไหนไหนไหนถอยมาไหนถอยมา
โอ้โหมันมุมเยอะ มาก
มันทำงานอย่างนั้นเหรอ มันไม่น่าทำงานอย่างนั้น
เออรวมสี่คนก็รวมสี่คนก็ห้าสี่สองร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ละเล่นละเล่นเลยรู้แล้วรู้แล้ว
เอา
โอ้ตอนนี้คือ
เฮ้ยเอาเจอ
นี่ไง
เราเอ้ยนี่
แล้ว
ไข่น้องไข่
ไงเจอแล้ว เก็บกูเก็บกูเก็บเก็บไปแล้วไปแล้ว
ล้างเลยล้างเลย
เพื่อน
ไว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 ไหน
ให้ให้ให้โดดให้ไหมจะได้ยื้อเวลา
ล้างล้าง ล้างเออกูกูรับหน้าให้
ล้างอยู่ล้างล้างอยู่ล้างอยู่ล้างอยู่ ห้องนี้เหรอ
ไหนเข้าไปเลย
รีบไปไหน
โอ้ยแทงเลย
ไหนรีบไปรีบไปไหน
ไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษขอโทษไอ้เหี้ย
ไหนรีบไปไหน
กูกูกูน็อกแล้ว
ไข่อะ
ไข่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันวิ่งมันวิ่งตรงกูมันวิ่งตรง
โอ้
โอ
กู
จุดโอ้
โอ้้
เอ้ยไอ้เหี้ยโทษไฟกูหมดไอ้สัตว์
เกือบเกือบ first try
ง่ายเว้ยเนี่ยลูกน้องอะเจ้ากับลูกน้องอะ
อือหือ
โอ้ย
โอ้โหเชี่ยวเสร็จเลยละกัน
โดนอะไรอ่ะ
เชี่ยวเสร็จแล้ว
<laughs> โอ้ ทำบะหมี่
เสียดายไม่เป็นไร
เหี้ยลูกน้องมันเยอะเกินไอ้มันเยอะอะไอ้เหี้ยแล้วทางมันแคบ
ไอ้ไนท์บอกไข่อยู่นั่นแต่กูไม่เห็นไข่อ่ะ โอ้
<laughs>
เสียดาย
มี perk กำจัดลูกน้องไหมวะกูจะเอามาวางน่ะ
ทำให้ไฟฉายแรงขึ้นนะ
โอ้ยเหี้ยกูชุบหก
อืมโอ้ยกูสังหารห้าเก้า
โอ้โห
ไม่ ช่วยเหลือ
เออไม่งเนี่ยไปมุมเยอะจริงไอ้สัตว์
ผู้พิทักษ์กูน่ะกูพิทักษ์น่ะพวกมึงทำไรนะเทียรถ
<laughs>
เหี้ยอะไรก็แปดรอบ
กูทำให้สารราชกักมากที่สุดสิบเจ็ด
ก็กูวิ่งอยู่ท้ายสุดอะไอ้เหี้ยพวกมึงจีให้กูไงไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โอ้ยไกด์โดน
ผู้พิทักษ์อะ
Round two.
ไกลรอดได้ด้วยเหรอวะตรงเนี้ย
อะไรนะรอดเออรอดได้
อ๋อรอดได้ครับ
เฮ้ยกูเจอ med kit หนึ่งอัน ไปชูเพื่อนก่อนไอ้เกอร์ไปชูเพื่อนก่อน เออเกอร์มึงเจอ
ผีอยู่ชั้นสองด้วย
เอาไปเฮ้ยเจอเจอใครเจอแล้วไหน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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผีไปทางพวกมึงแล้วเข้าวะ
เจอแล้วเจอเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเกอร์
ผียังอยู่ชั้นสองผีชั้นสองผีลงกำลังลงชั้นเอ้ยผีอยู่ชั้น
ไหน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 
เอ้ยไอ้เกอร์บูชาเลยตรงไหนวะ
สองอยู่
ไหนไหนตรงนี้ตรงนี้เร็ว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 ไหน
อย่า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 นะอย่า
ดูให้
ไปเลยไหนไหน
ไข่ล่วงไหนไข่ล่วงเผาเลยเผาเลยเผาเลย
นะ ไปเลยไปเลย
เอาเลยไหนเผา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 
มัน อยู่ไหนวะห้องไหนวะ
นี่นี่
ห้องทางเข้าห้องทางเข้า
ห้องนี้ห้องนี้ตามกูมาเนี่ยกูดาวห้องแต่มีโอ้มึงพอไหมเนี่ยแมงมุมเยอะเลยอะ นี่เนี่ยห้องเนี้ย
ไวไหนไวไหนไว
โอ้ยเหี้ย
มีไฟมีไฟด้านในมีมีถ่านด้านใน
เออ timing เป๊ะจัด
ไหนไหนได้ไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยแมงมุมเต็มเลย
ไวไวไวไหน
โอ้ยเหี้ยเออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนิดเดียวไอ้สัตว์เมื่อกี้คือนิดเดียวจริง
โอ้โหลูกแบบ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยด่านไม่เหี้ยเกินไอ้สัตว์
ลูกแมงมุมอีกแล้วเออ แมงมุม
ว่าจะเอา
โอ้ยอีกแล้ว โอ้โหสัก
อ้าวทำไมนี่
เราเปลี่ยนใหม่วะ
ชักใหม่
กุญแจ
เปลี่ยนใหม่วะ
เอ้ยโทษว่ะไอ้เหี้ย
เพราะเราตายเพราะแมงมุมป่ะ
เออ
อืม
อุ้ย สัตว์ พ่อมึงตายไอ้เหี้ย
Round three.
ไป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  ด่วนด่วนด่วน วงกลมอยู่ไหน เอาเลยเอาเลยกูกูแทง
แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กูแทง กูแทงเอาให้ได้น้อง เสร็จแล้วมั้งเสร็จแล้วล่ะ
เรียบร้อย
โอ้ยสวย ไม่
เรียบร้อยกันเลยโอ้โห
ไอ้ไหนมาไอ้ไหนมาเลย นี่นี่มันอยู่ตรงกู
ชิวชิวอ่ะชิวชิวอ่ะไอ้เหี้ย ชิวชิวชิวไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
เหี้ยตัวเหี้ยตัวโคตรทุเรศไอ้สัตว์
โอ้ยคนละคนกับที่กูเล่น
เดินไปหาไอ้ไหนเลยอ่ะเดินไปหาไอ้ได้เลยอ่ะ มันโดนกินเองป่ะ
ใช่เหรอ
แมงมุมเหี้ยอะไรกินคนมึงบ้าปะเนี่ย ชิวชิวอ่ะชิวชิวอ่ะชิวชิวไหมชิวชิวไหม
อื้อหือ
ชิวก็ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์กี่วันนะ